สวัสดีค่ะ ช่องหนึ่งฤทัย Channel นะคะ วันนี้ก็วัน พระใหม่ที่บวชฉลองวัดบ้านเดื่อนะคะห้า ห้าองค์นะคะ ตอนนี้ก็ได้สึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสิบห้าวันนะคะเนาะนะคะ วันนี้ก็เป็นวันนะคะช่วงเช้าเช้าหกโมงเช้าเนาะนะคะพี่หนึ่งก็ตื่นแต่เช้ามา ที่วัดเนาะนะคะก็เพื่อจะมาเป็น สึกพระทำบุญสึกพระใหม่นะคะใส่บาตรสึกพระใหม่ด้วยก่อนที่จะเดินทางกลับนะคะ ก็คลิปนี้ไลฟ์นี้นะคะ ไปดูท้ายคลิปให้พี่หนึ่งด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งนะคะ ในเรื่องการแจ้งเตือนเนาะนะคะ วันนี้ก็ พี่หนึ่งก็เลยมา ทำบุญนะคะสึกพระใหม่ก่อนที่จะเดินทางกลับไปทำงานนะคะ เปิดที่ร้านนะคะเนาะวันนี้ก็ขอให้ ทุกคนนะคะไปติดตามชมคลิปนะคะ ให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ วันนี้พี่หนึ่งก็มาทำบุญแต่เช้านะคะ ตื่นแต่เช้าเลยตีห้ามาวัดบ้านเดื่อนะคะเนาะนะคะ ไปดูท้ายคลิปกันได้เลย
ก็เป็นบุญ เป็นบุญแก่ผู้ต้อนรับเป็นบุญแก่ผู้มานะมีผู้มาก็ต้องมีผู้ต้อนรับ อ่า ต่อไปญาติโยมบ้านเดื่อ ก็ จะหาโอกาสต้อนรับพระเจ้าพระสงฆ์เยอะๆอย่างนี้ก็ได้ยากนอกจากจะจัดปริวาสกรรม หรือว่า มีกิจกรรมที่จะนิมนต์พระสงฆ์มาเยอะๆ
เอาเอาสัญญาเขียนว่าแบบปีหนึ่งมาครั้งหนึ่งว่า
ต้องหลวงพ่อต้องวางงานประจำปีครับ จัดงานประจำปี
ก็ ยัง ใช้ระบบไหนปริวาสนี่มีอยู่นะมีหมู่พระที่เขาจัดปริวาสเป็น
เอาเอาองค์เดิมเหรอครับ
เจ้า โอ้ต้องหาครูบาอาจารย์ที่ท่านชำนาญในเรื่องการจัดเพราะไปปริวาสมาหลายที่ ไปศึกษาไปถาม การจะจัดปริวาส ก็เป็นเรื่องใหญ่ใช้ทุนทรัพย์มากแต่ว่าอยู่ที่บารมีของผู้จัดของ เจ้าปริวาส ก็ญาติโยมมาร่วมกันเยอะ ก็ใช้จ่ายน้อย ก็มีรายได้เพิ่มเติมจากการบูชาจากญาติโยมมาจำนวนมาก มา ทำบุญก็มีทำบุญทุกวันมี ศาลาอาหารทุกวัน
กราบ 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 เอาเด้อ โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะ วาคาโตเยนะภะคะวตาธัมโมอิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อามะยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง อิเมหิสกกาเลหิยะถาละหังอโลหิเตหิอภิปูชยามา สาธุโนภันเตภะคะวาสุกิลปรินิพุโตปี ปาจิมาชนะตานุกัมปมานัสสา
ใสนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ชื่อ เจ้าพญาคำสิงห์นะคะ
นะโม
ธรรมธิดาสิงหสิริ
ตัสสะ ภะคะวะโต
นะคะเจ้าเมืองโพนพิสัยคนสุดท้าย
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สร้างวัดจอมนางนะคะ
อันตยังพุทธาภิตุติกโรมาเท
ในรูปปั้นท่าน
โยโสตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู สัพพะธัมมะอิปตังสเวหมันสังสยังอภิญญาสัจจิตตวาปเวเสติ โยธัมมังเทเสยาทิกัลยาณังมัจเจกัลยาณังปริโยสาหังกัลยาณัง สัพพังสัพยัญชนะเอวะปริปุณณังปริสุทธังธรรมจริยัง
วัดจอมทอง
ร่วมกันอย่างมีความสุขด้วยศีลห้าตัวเอง ถ้าเรามีศีลห้าอยู่ที่ไหนความสงบความร่มเย็น ความวุ่นวาย ในที่นั้นจะไม่เกิด ถ้าบ้านไหนครอบครัวไหนไม่มีศีลห้า ไม่ว่าจะข้อใดข้อหนึ่ง บ้านนั้นจะเกิดความเดือดร้อน ความวุ่นวายจะเกิดความสับสนในชีวิต เพราะฉะนั้น สิ่งที่เรารับนี้จึงเป็นรากฐาน ตัวเองจะต้องเดินรอยตาม เพื่อความสุขของตัวเองด้วย เมื่อเราไม่เดินรอยตามแล้วความสุขนั้นจะไม่เกิดไม่มี ไม่มีสักครั้งหรือไม่มีเลย เราก็จะนั่งอยู่ในโลกนี้แบบ สะดุ้ง ทำอะไรก็ไม่ไม่ไม่เรียบร้อยไม่ไม่ปลอดภัย นั่นก็ขอฝากเอาไว้เมื่อมีศีลแล้วก็ยังไม่พอต้องมีธรรมเป็นเครื่องกำกับ ศีลก็ห้าข้อที่รับไปเมื่อกี้ตั้งแต่ปานาถึงสุราเนี่ยเรียกว่าศีลเป็นจศีล เป็นข้อห้าของพระพุทธเจ้า ส่วนธรรมนี้เป็นเบญจธรรมเป็นข้อปฏิบัติ ข้อแรกเรียกว่าเมตตาทุกเราคนเกิดมาในโลกนี้ต้องมีเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์ เราถ้าเรามีเมตตาแล้วจะไม่รังแกใคร จะไม่พูดร้ายให้ใครจะไม่ทำลายใครจะไม่ฆ่าใครจะไม่ตบไม่ตีใคร จะไม่มีความโกรธในที่นั้น เพราะเรามีเมตตาค้ำจุนโลก ใจก็เย็นใจก็สงบ แผ่เมตตาให้คนเขามีความสุข คนไหนไม่มีความสุขแล้วก็แผ่ให้เขาปรารถนาดีจะให้เขามีความสุขเมื่อปรารถนาดีต้องช่วย ต้องสงเคราะห์อนุเคราะห์เกื้อกูลเกื้อหนุนซึ่งกันและกันเราก็อยู่ในโลกนี้อยู่ร่วมกัน มันฉันพี่น้อง ข้อที่สองเราเกิดเรา มีธรรมข้อที่สองเรียกว่าสัมมาอาชีพ เราเป็นมนุษย์ต้องมีอาชีพต้องเลี้ยงดูครอบครัวต้องเลี้ยงดูชีวิตต้องมีอาการงาน อาชีพนั่นแหละคือการงานสัมมาอาชีพนี่คือทำอาชีพสิ่งใดก็ต้องให้มีความสุจริต และปลอดภัยไม่ผิดศีลไม่ผิดกฎหมายบ้านเมือง นี่เป็นอาชีพ เลี้ยงชีพตัวเองอาชีพนะที่เราทำมาเลี้ยงชีพตัวเองครอบครัวตัวเองให้เป็นสุข เราไม่ เมื่อเรามีศีลข้อนี้ข้อที่สองศีลเมื่อมีธรรมข้อที่สองศีลมันก็อยู่ด้วยกับเรา เราก็ไม่ไปลักขโมยใครเพราะเราเลี้ยงชีวิตเราด้วยความสุจริตใจแล้วด้วยความถูกต้องแล้ว ข้อที่สาม ในเบญจในเบญจธรรมนี้ เราต้องมีการสำรวมเรามีครอบครัวแล้ว เราจะเป็นคนมากมาก อย่าไปมากมากของผู้อื่นไม่ว่าใครก็ตามแล้วเรามีครอบครัวแล้วเรามีเจ้าของแล้วเรามีผู้กำกับแล้ว เราต้องซื่อสัตย์ต่อกัน อย่าไปขยับไปหาคนไม่ได้ เราต้องสำรวมในกามวัฏ เมื่อสำรวมในกามแล้วก็จะไม่วุ่นวายในครอบครัวใครไม่ไปแตะของใคร ของใครใครก็รัก เราต้องรักษาตรงนี้เอาไว้ต้องมีความใจเดียว จะพูดก็พูดในความจริงจะพูดในสิ่งที่ก็มีแต่คำไพเราะเพราะพริ้ง เป็นคำสัตย์ที่ ยอมรับอยู่ในวาจาของเราว่าเป็นสิ่งที่เลิศประเสริฐแล้วคนมีสัจจะไม่ปี้ปอกไม่หลอกลวง ไม่ทำให้เขาเสียหาย ต้องมีสัจจะความจริงใจมีปิยวาจากล่าววาจาที่ไพเราะเพราะพริ้ง ข้อสุดท้ายคู่กับศีล เราเกิดมาแล้วต้องมีธรรมะข้อนี้ เพื่อเป็นเครื่องกำกับกายวาจาใจให้เรียบร้อย ต้องมีสติ สติ มัทโทสทามัทธะ ผู้ใดมีสติทุกลมหายใจ ระลึกก่อนทำระลึกก่อนพูดระลึกก่อนคิดทุกครั้ง เราจะเป็นผู้มีความสุขในหน้าที่ชีวิตการงานมีความสุขและมีความเจริญ ในตัวเองและครอบครัวเพราะนั้นก็ขอฝากเอาไว้เป็นจะศีลห้าข้อเป็นจะธรรมห้าข้อนี้เป็นของคู่กัน เราเป็นคฤหัสถ์แล้วมีอิสระมีเสรี แต่จะมีอิสระเสรีเราก็อยู่ในกฎหมาย มีกฎหมายบ้านเมืองรองรับมีศีลเป็นเครื่องกำกับ มีธรรมะพระเจ้าศีลธรรมเป็นผู้กำกับเราจะทำดีทำชั่วมันเป็นกรรมหมด กรรมมีสอง